สวัสดีครับพี่น้อง ชาวคลิปเรียวทุกท่านครับ วันนี้เราเฮ็ดตู้เทอร์โบแฝดนะครับแฝด21 นิ้วครับ เปิดหน้าครับ ตัวนี้ใส่ดอกด้านหน้าครับ เดี๋ยวตัวที่พ่นสีแล้วครับ นะครับ ฝังที่นัดในความครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ วันนี้ผมมารีวิวครับ ตู้ซับเบสสำหรับรถแห่ครับ ซับเบสเทอร์โบ 21 นิ้วครับ 2 ดอก 21 นิ้ว 2 ดอกครับแฝด2ครับ ตัวนี้เป็น ตัวไม้นะครับใส่ดอกด้านหน้า ขนาดของตู้อยู่ที่ ความสูงนี่70 เซนครับพี่น้อง ความสูง70ลึก90นะครับ ลึก90 เซนนะครับ นี่ครับลึก90 เซน ความยาวอยู่ที่1 เมตรกับอีก18 เซนครับ ความเล็กครับ <coughs> ความเล็กเรียบร้อย ทำสีเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 4,800 บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะ ไม่รวมส่งครับ <coughs> ผมผ้าเมืองครับนี่ครับ เขาถอดฝาออก ถอดฝาออกอันนี้คือด้านในของตู้ครับ ด้านในของตู้ครับ ตู้เขาฝังที่นัดให้ด้วยนะครับพี่น้อง ที่นัด M6 ครับหรือว่าจะเป็นน็อตก็คือน็อตเบอร์10นะครับ แล้วก็มีการดามหลังครับ ดามหลังครับให้หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็มีไม้กันห้องครับ กันห้องครับ แล้วในส่วนข้างในก็จะมีกันนี่ครับกันลงมาครับประมาณนี้ครับ เสริมความแข็งแรงบ่ให้เสียงออกด้านหลังมากวนนักดนตรีครับทั้งหลังครับ ส่วนนี้ก็คือ ฝาครับฝาปิดครับเวลาเข้าดอกเข้าตู้แล้วก็ ใส่ฝาปิดเข้าไป โอ้หนัก ครับก็ใส่ฝาปิดเข้าไปกัน แล้วก็จะ ขันน็อตครับ ขันน็อตครับเราจ่อหูถ่ายอยู่ ขันน็อตปิดเข้าไปครับ ส่วนด้านล่างจะมี ตัวล็อกให้ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวล็อกอยู่ใส่เนาะ นี่ก็จะเป็นตัวล็อกครับพี่น้องเหล็กตัวล็อกครับ เหล็กตัวล็อกครับ วางเข้าไปครับ แล้วก็ใส่น็อตกับสกรูครับขันยึดต้องใส่ตัวข้างล่างตัวนี้ก็ขันเข้าตัวนี้ครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างคลิปครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไปถ่าครับ เทอร์โบ 21 นิ้วครับเปิดหน้าครับตัวนี้ครับเปิดหน้าไม่ล่าสุดจาก น็อตซาวครับ หรือว่าจากได้ตู้สูตรใดครับอเมซอนบ่ เทอร์โบ PV ครับสอบถามกันเขามาได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้คือฝาครับ ใส่ปิดเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวสิมีตู้หยังมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ